ลูกศิษย์ปู่คนที่เกิดวันเสาร์วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ดวงพวกมึงกำลังมีปัญหานะกำลังลำบากกำลังเดือดร้อนเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีมันอยู่อย่างนี้ปู่มาบอกนะให้มึงวันพระที่ถึงนี้เข้าพรรษามึงไปทำบุญถวายสังฆทานมึงเชื่อปู่ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะมึงถวายสังฆทานวันนั้นแล้วดวงมึงจะพลิกผันดวงมึงจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอะไรที่มันลำบากที่มันติดขัดอยู่มันจะได้ดีขึ้นนะลูกศิษย์ปู่แล้วคนเกิดวันอื่นก็ได้วันนั้นก็ทำบุญได้นะชีวิตมึงก็ดีอยู่แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะโอ้เอาความคิดของปู่ความจริงของปู่มาพูดนะใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรคนที่ปู่พูดไปแล้วสี่วันนี้อย่าลืมนะเข้าพรรษาไปทำบุญถ้าอยากให้ดีนะปล่อยนกปล่อยปลาช่วยสัตว์ที่เขากำลังลำบากทุกข์ร้อนเดือดร้อนด้วยนะรับรองชีวิตมึงจะดีขึ้นอย่างกระทันหันเลยกูมาบอกแล้วนะ